คุณผู้ชมครับ นอกจากสโมสร Urawa Red Diamonds นั้นจะเดินทางมาทำการแข่งขันฟุตบอล MitsubishiHeavyIndustries Diamond Cup ยู สิบสี่ ซึ่งทั้งตลอดทัวร์นาเมนต์นะฮะ อุระวะเองก็ มีกิจกรรมมีอีเวนต์ต่างๆมากมายเลยล่ะครับคุณผู้ชม อย่างเช่นเมื่อวานนี้ก่อนเกมการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศของอุระวะกับอัสสัมชัญยูไนเต็ด ซึ่งทางอุระวะเองก็นำเฮดโค้ชอะคาเดมี่ของสโมสร Urawa Red Diamonds อย่างคุณมาซากิชิจิฮาจินะครับ แกเดินทางโดยตรงจากญี่ปุ่นนะฮะ มาเปิดอบรมความรู้บรรยายให้กับโค้ชอะคาเดมี่ที่ลงทะเบียนเข้ามารับฟังคุณมาซากิซึจิฮาชิในการบรรยายในเรื่องเกี่ยวกับการทำทีมฟุตบอลอะคาเดมี่นั่นเองนะครับ ซึ่งคุณมาซากิ ชิจิฮาจิเนี่ยก็ถือว่าเป็นอดีตนักเตะของสโมสร Urawa Red Diamonds ยุคที่ยังเล่นอยู่ใน เจ ทู นะครับ เจ้าตัวบอกว่าเป็นคนยิงประตูชัยให้สโมสร Urawa Red Diamonds นี่เลื่อนชั้นขึ้นมาเล่น เจ ลีก นะครับ และหลังจากที่เลิกเล่นแกก็มารับบทเป็นโค้ชอะคาเดมี่ของสโมสร Urawa Red Diamonds แต่ปัจจุบันนี้เป็นเฮดโค้ชใหญ่ของอะคาเดมี่สโมสร Urawa Red Diamonds นั่นเองนะฮะ ซึ่งการบรรยายของคุณมาซากิเนี่ยก็ต้องบอกว่าได้ความรู้ไปเยอะมากๆเลยนะครับ โดยที่มีตัวแทนโค้ชจากหลายสโมสรเข้ามารับฟังการบรรยายในครั้งนี้ด้วยนะฮะ หนึ่งในนั้นก็เป็นสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดก็เข้ามารับฟังการบรรยายในครั้งนี้ด้วยล่ะครับ แหมก็ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมดีๆของสโมสร Urawa Red Diamonds ที่มอบให้กับสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดของเรานะครับ ก็หวังว่าความรู้ที่คุณมาซากิซึจิฮาชิเนี่ยถ่ายทอดเมื่อวานนี้นะฮะ หลายอะคาเดมี่จะนำไปปรับใช้ประยุกต์สำหรับการฝึกซ้อมและก็การพัฒนาอะคาเดมี่ของแต่ละองค์กรนั่นเองล่ะครับ
ก็ดูเข้าใจใหม่อีกทีค่ะ
よっつの目的
เออ
があります。
เอ่อสำหรับทางเอ่อทีมของเขาเนี่ยมีเป้าหมายอยู่สี่อันในการจู่โจมนะคะ
One, two, three.
โอเคครับ ขอบคุณครับ